ไม่มีใครรู้เลยเหรอว่าคนขึ้นสวรรค์ได้ยังไงนะ
หมดช่วงซักถามแล้ว เรารู้เมื่อมีวิญญาณมา รู้เมื่อเขาผ่านการตัดสินของพระเจ้า หน้าที่ของเราคือปกป้องวิญญาณให้ปลอดภัย
ถูกดังที่เธอพูดเซรา ว่าพวกเขาทำให้วิญญาณดีขึ้นจริง เขาเปลี่ยนแปลงไปเซรา ตรงในทุกข้อที่เธอเคยได้ นั่นยืนยันว่าเราควรให้โอกาสทั้งสอง ที่เราไม่ควรซ้ำไม่กลับไปมองสิ่งที่เธอคิดมันไม่ง่ายได้ เมื่อบางเรื่องไร้คำตอบเขียนไว้
ไม่แฟร์เลยเซรา ระวังชาลีอย่าใจร้อนไปไม่เคยคิดไหมเซรา แค่ใครสักคนเขาวางไว้ก็ใช่ว่าไม่มีทางแก้ไขและกลับใจทัน เปลี่ยนตัวเองให้พ้นไฟแห่งโลกา
มั่นใจเธอหวังดังที่พูดอยู่ แต่มีอีกมากมายที่เธอไม่รู้
พูดอะไรกันกับแค่อีการีโดนบี้เพื่อเมายาจะตายคาที่ ช่วงปักตรกจบได้แท่งแห่งโลกีจะพูดถึงมันทำไมงงเงาสิ้นดี
คดีบาเป็นแค่นี้พอเสร็จจะถามต่อ
เหตุบาปเป็นแค่นี้พอฉันได้ ถามต่อไม่รู้ใช่ไหมนรกคือนิรันดร์
ไม่ลืมใช่ไหมนะรักคือนิรันดร์ ครั้งเดียวพอชีวิตมันและเดือนหนึ่งเคยพบกันพูดได้เลยทนเกือบไม่ไหว
อาดัม
รอคอยจะกว่าล้างให้ชิบหายเชี่ย
เดี๋ยว นี่กล่าวเรื่องใดขอฉันเคลียร์สักหน่อย เธอลงไปคราวิญญาณที่ถูกโทษ
นี่เธอไม่รู้ฮะดูท่าว่าความแกแตก
แล้วกันยังไง
เซราพูดสิว่าไม่เคยรู้มาก่อน
เมื่อเติบใหญ่ขึ้นทุกวัน
และแบกเรื่องเป็นร้อยพัน
เธอต้องรับฟังเรื่องยากที่ประดัง
ตัดสิน ต้องการที่จะปกป้องเจ็บปวดกับสิ่งที่ยอมทนทำที่สมควร
ยก
คิดว่าฉันจะชื่นชมเธอเปล่า ไม่ต้องการอย่าทำเป็นห่วงฉัน ไม่ต้องคุ้มกันแบบเด็กเล็กๆเราพูดเรื่องความดีแซงทำทางนั้น หรือว่าฉันงูงันมันไม่ทันที่จะปอกลวงหลอกกรอกศีลธรรม
จะพูดให้แม่งเหมือนฉันทุกคำ
หากนรกนิรันดร์สวรรค์ก็โกหกแล้วนะเอมิลี่หากแม้ว่าพวกเทพจะทำตามใจและครอบครองท้องฟ้ากฎเกณฑ์ที่เราทำก็ทำ
หากว่านรกนิรันดร์สวรรค์ก็โกหกแล้วนะ หากแม้ว่าพวกเทพจะทำตามใจและครอบครองท้องฟ้ากฎเกณฑ์ที่อาจทำให้เหมือนพวกพูดไว้ว่าบุญตายโดยการฆ่าพวกชุมชนอีกครั้ง
เมื่อมันร้ายทำลายผู้ทุก ด้วยการฆ่าเขาอีกครั้ง
มีคนเตือนถ้าไม่เชื่อพวกเทพเลย
เธอเหรอ
ฮะเล่าสิเออ ไปกันเถอะ ไม่จนเป็นจริงไม่เห็นหรือไร ว่าเขาแต่งตบเสียงแทบเป็นแทบตาย
ทำลงห้องและเล่นใหญ่เธอคิดบ้างไหมว่าแฟนทีวีว่าแท้จริงมันตอแหล
ไม่อดัม
โคตรน้ำเน่าอ่ะ ปิดบังอยู่ใหญ่ว่าเธอเป็นเทพเช่นดังพวกเรา